ครับใช้ได้ทุกพื้นผิวเลยนะทั้งไม้อลูมิเนียมนะครับพื้นปูน หรือในจุดที่มีความชื้นนะครับ MS Sealant ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว MS Sealant นะครับหรือเป็นตัว Polymer Modified Sealant นะครับเป็นงานของตัวซิลิโคนอเนกประสงค์นะครับสามารถใช้ได้หลายพื้นผิว ใช้ในพื้นที่ที่มีความชื้นได้นะครับ ตัววัสดุยาแนวนะครับเป็น Modified Silicone นะครับยึดเกาะได้ดีหลายพื้นผิวนะครับทนต่อสภาพรังสี UV มีความยืดหยุ่นสูงนะครับรองรับต่อตัวโครงสร้างอาคาร เหมาะกับงานรอยต่อผนังสำเร็จรูปผนังคอนกรีตนะครับไม้ฝ้าไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับรวมถึงงานซ่อมแซมทั่วไป ตัวนี้ครับใช้ได้ทุกพื้นผิวเลยนะทั้งไม้อลูมิเนียมนะครับพื้นปูน หรือในจุดที่มีความชื้นนะครับ MS Sealant ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้ยืดหยุ่นมากกว่า 300% นะครับแห้งไวทาสีทับได้นะครับแล้วก็สามารถใช้กับพื้นที่ที่มันชื้นได้อย่างที่ผมเคยแจ้งไป ตัวนี้นะครับมีสารประกอบเป็นตัวอินทรีย์ระเหยปริมาณค่อนข้างต่ำนะครับจึงปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ จะผนังบ้านหรือรอยต่อข้างนอกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของตัวรอยแตกร้าวนะครับ ไม่ต่างกันนะครับใช้เป็นในส่วนของตัวปืนยิงซิลิโคนทั่วไปนะครับตั้งแต่ 280 310 นะครับหรือตัว 320 ก็ เปิดในส่วนของตัวฝานี้ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เอาตัวฝามันนะครับหรือว่าเป็นไม้แหลมนะครับเจาะลงไปนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีในส่วนของตัวฟอยล์นะครับเป็นฟอยล์ปิดอยู่นะครับกันตัวเนื้อซิลิโคนออกมาก็แค่เจาะเข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยครับก็ใส่เข้ากับปืนซิลิโคนครับ แบบนี้แล้วก็ สามารถเริ่มมาใช้งานตัว MS Sealant นี้ได้เลยครับหลักการใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้ก็กรีดนะครับในกรณีที่เนื้อมันเกินก็ใช้นิ้วปาดหรือว่าเป็นตัวซิลิโคนปาดก็ได้ PU Sealant กับตัว MS Sealant เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วหลักการการใช้งานนะครับของตัว MS Sealant กับตัว PU Sealant เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับตัว PU ทำอะไรได้นะครับ MS ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้นะครับ MS นะครับมีข้อดีเยอะมากกว่าก็คือสามารถใช้ในพื้นที่ที่มีความชื้นได้นะครับตัวนี้ไม่มีฟองอากาศนะครับพอตัวเนื้อซิลิโคนเซตตัวเนี่ยไม่มีการเป็นสีเหลืองนะครับและก็ทาสีทับได้ นะอีกอย่างตัวนี้นะครับ MS Sealant ใช้ได้ทุกสภาพอากาศนะครับตัว PU Sealant นะครับถ้าเกิดในจุดตรงนั้นที่มีความชื้นนะครับตัวเนื้อซิลิโคนจะไม่เกาะนะครับแต่ MS Sealant เนี่ยสามารถใช้งานได้มันก็คือรวมกันเลยครับระหว่างตัว PU นะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของตัว 303 นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว GPHP นะครับ4ตัวนี้นะครับรวมกันกลายมาเป็นในส่วนของตัว MS Sealant นะครับหรือว่าในส่วนของตัว Polymer Modify นะครับรวมได้เลยสามารถใช้ในพื้นที่ที่มีความชื้นได้ทาสีทับได้อุดรอยแตกร้าวได้ทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ MS Sealant ตัวนี้นะครับจะมีปริมาณอยู่ที่ 310 ml นะครับแล้วก็การใช้งานก็คือใช้กับตัวปืนยิงซิลิโคนทั่วไปนะใช้ได้กับทุกพื้นผิวใช้งานง่ายนะครับพื้นที่ในการใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 8-10 เมตรนะครับอยู่ที่รอยแตกร้าวในจุดนั้นว่ามันกว้างหรือว่าแคบแค่ไหนนะครับ นะแล้วก็มีสีให้เลือก2สีนะครับนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีเทาครับ 1 สิ่งสกปรกนะครับถ้าเกิดมันมีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกอยู่นะครับตัวเนื้อซิลิโคนนะครับจะไม่ติดกับตัวพื้นผิวมันจะติดกับสิ่งสกปรกนั่นเองทำให้ตัว MS Sealant เนี่ยลอกออกมานะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับในจุดที่มีน้ำขังหรือเปียกนะครับ มันใช้กับความชื้นได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดมันเปียกนะครับหรือว่ามันมีน้ำขังนะครับจุดนั้นก็จะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวเนื้อซิลิโคนต้องใช้เวลาในการเซ็ตตัวควรเก็บในพื้นที่ห้องอุณหภูมิปกตินะครับแล้วก็ไม่ควรจะวางตากแดดไว้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าใช้งานเสร็จแล้วสามารถล้างนะครับหรือหาอะไรมาปิดไว้ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยไปโดนในส่วนของตัวซิลิโคนนะครับทำให้ซิลิโคนมันเซ็ตตัวระวังในเรื่องของการเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากครับมันเป็นหลักการโดยทั่วไปของการใช้ซิลิโคนอยู่แล้วใครนะครับอยากได้ในส่วนของตัวซิลิโคนอเนกประสงค์สามารถกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าหรือถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระราม 2 จอมทองนะครับสามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับเพียงแค่กดค้นหาบริษัท HometoolCenter นะครับตรงมาตาม map ได้เลยกับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านทางหน้าร้านนะครับมีช็อปออนไลน์นะครับกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะมีส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ